อืมอืม อืมอาจจะไม่มันเหมือนช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ว่า กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่จ่าแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านทั่วไปนะครับที่รับชมในแฟนเพจพี่จ่าแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้ทีนี้ยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ที่ อบตโหรานะครับยังอยู่ในพื้นที่ที่แบบนี่เลย พี่จ่าปั่นไปแต่ อี พี นี้นะครับเป็นพิเศษนิดนึงพี่จ่าเอากับข้าวมากินที่นี่ด้วยเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะมีเมนูเด็ดนะครับเมนูเด็ดแบบโอ้โหแบบถ้าจะตีหมาอยู่แล้วนะครับแต่หมามัน มันไถ่โทษนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะพี่จ๋าขออนุญาตปั่นชมบรรยากาศที่สวยตรงนี้ก่อนสักครู่นะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยข้าวเช้าไม่กินหรอกตอนนี้ประมาณ ใกล้เที่ยงแล้วล่ะนะครับใกล้เที่ยงแล้ว จ๋าก็ทำภารกิจทุกอย่างเสร็จปุ๊บย่างหนูย่างหนูทำกับข้าวอุ้ย เกินไปแล้วทางหนูอ่ะเดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าหามุมที่จะกินข้าวก่อนว่าจะเอาจุดไหนดีนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับบรรยากาศอยู่หน้าอบตโหรานะครับโหราอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก ฝูงวัวฝูงควายนะครับเดี๋ยวพี่จ๋าจะให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับนี่ครับ วัว ฝั่งนี้มีวัวฝั่งนู้นมีควายนะครับควายนู่นเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับเล่นน้ำกันที่คลองที่บ่อที่บึงเนี่ยผู้ควายฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้มีควายนะครับ กำลังหา หาทางลงนะพี่จ๋าจะเอาจักรยานลงไปข้างล่างได้ยังไงนะครับ ก็น่าปั่นเล่นดีนะ โอ้โห ปั่นในสนามหญ้านะครับ ลานกว้างมากเอ่อ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นคนพื้นที่นะที่คอมเมนต์มาว่าเป็นพื้นที่หลวงนะครับโอ้โหพื้นที่หลวงแบบ กว้างมากทำเป็นที่ สาธารณประโยชน์ได้นะครับเขาบอกว่า ดอกกระดุมใช่ไหมมีดอกกระดุมด้วยช่วงฤดูหนาวนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปเรื่อยกันนะครับ หาที่กินก่อนหาจุดกินข้าวก่อนพี่จ่าก็ซื้อส้มตำมาด้วยนะครับส้มตำ เอามากินกับ เอ่อกับข้าวนะครับโอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาตรงนี้เลยกันข้างทางนะครับ นี่เลยครับเมนูที่พี่จ่าเอามาวันนี้นะครับใส่ถุง อัดท้ายจักรยานมาอย่างดี เป็นเมนูที่แบบไม่ตั้งใจที่จะหานะครับแต่เบอร์เมื่อเช้านะครับ หมามันคาบรองเท้าพี่จ่าไป ก็เลยจะตามล่าหมานะครับ สรุปหมามันไปคาบไปนี่มาให้พี่จ่าครับ นี่ครับหมูตัวเบ้อเลยนี่เลยโอ้โหพี่จ่าจับย่างซะเลยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหม แล้วก็ได้นี่ด้วยครับส้มตำ ส้มตำมี หนูย่างนะครับเมนูเด็ดสำหรับวันนี้นี่เลย ย่างเองนะครับ คือหนูมันยังสดๆอยู่ครับหนังกรอบด้วย อืม อืมเจ้า ขออนุญาตแบบ จุกลงนิดนึงนะ เดี๋ยว กางเกงพี่จ่าแตกเป้าเลยไม่หันนะไม่หันหันไปนู้นนะครับ เนี่ยส้มตำ อือ ซื้อส้มตำแถวบ้าน บ้านแคนมานะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า กล้องอาจจะ อยู่สูงนิดนึง ข้าวเหนียวเขาบอกว่าข้าวเหนียวเขาเปื่อยเหนียวเปื่อยนะครับเนี่ย โอ้โหข้าวกูเอาเอา จัดเลยแล้วกันครับนี้มื้อเช้านะครับแต่มากินเที่ยง กินตอนเที่ยงนะครับ อืม ใช่ได้ แล้วก็หนู อืมผมจะย่างเองกับมือนะครับ ตัวใหญ่มาก หมักซอสดูดิหิวมือสั่นอ่ะ อืม ขออนุญาตซ้อนหำนิดนึง หำแตกครับ อืม ตัวใหญ่นะครับ ไม่น่าหมดอ่ะ ผมจะย่างจนแห้งเลย อืม มีผักเขาด้วย กระเทียม อืม รถไถครับรถไถ นี่เลย อืมอืม ข้าวครับ อืมอร่อย ไม่หิว อืม เนื้อเยอะนะครับดูนี้เนื้อแน่นมากเลย อาจจะไม่มันเหมือนช่วงหน้านานะครับแต่ว่า ก็เป็นหนูที่ตัวใหญ่มาก เสียงเดียวข้าว ข้าวเปื่อยครับ ข้าวแม่ค้าเขา เขาบอกอะไรไม่รู้ข้าวเปื่อย อือ คุ้มค่าความหิว นี่จะหมักมันหอย นะครับ ชูรส แล้วก็ซอส ลวง กินคนเดียวไม่เป็นไร อืม กินข้างทางเนี่ย อืมมัน ผักอะไร โอ้แก อืม นั่นแหละ โอ้ทางมือไม้สั่นมากหิวข้าว กินได้ไม่เยอะนะ นี่ปั่นจักรยานไม่เหนื่อยครับ อร่อย อืมมดขึ้นมาอีกเอ้ามามา กินเรื่องมดเออ อืม ตับ หมูตับเนี่ยอร่อยครับตับนี้ เสียงเด็กเขาเล่นน้ำครับ อืม มือสั่น คือ อืม ตกใจหมด อืมหนังกรอบเลยนะครับหนังตรงนี้ โอ้ข้าวเปื่อย อ๋อ โอ้จุก จุกเอาน้ำมาครับ ชาวบ้านถามพี่จ๋าว่าเก็บเห็ดเหรอ มันหิวจัดครับกินได้ไม่เยอะนะครับ ก็จะได้กินข้าวเที่ยงนะครับเกือบเที่ยงแล้วมั้งตอนนี้น่าจะเที่ยงแหละ ทีนี้กินเริ่มช้าลงแล้วนะครับนี่ส้มตำอร่อยนะใช้ได้อยู่ หมูก็อร่อย อืม เจ้าที่มาแล้วแมงวัน แน่นๆดีว่ะ พอแล้ว ยิ่งกินยิ่งคาว เนาะ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเลอะนะครับ ทิ้งขยะให้ เราไปทิ้งให้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอของปากของคอนะครับมากินให้พี่น้องได้ รับรู้ในการท่องเที่ยวของจ่าแล้วกันเดี๋ยวจะขออนุญาตเดินทางต่อไปทำงานนะครับไปตัดหญ้าก่อน พี่น้องมีที่ใดที่ไหนแนะนำนะครับในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดหรือใกล้เคียงนะครับที่แบบเอ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสาธารณะที่แบบ คนไม่ค่อยรู้จักเนี่ยก็ติดต่อพี่จ่าเข้ามาได้นะครับพี่จ่าจะปั่นไปดูปั่นไปให้นะปั่นไปทำคลิปโปรโมทให้ให้คนไทยได้รู้จักกันเผื่อพี่น้องทางต่างจังหวัดได้แวะเวียนมาเที่ยวแถวจังหวัดร้อยเอ็ดเราบ้างนะครับจะได้ นำเสนอนะครับให้เขาได้มาเที่ยวชมกันนะครับ โอเคคลิปนี้ อี พี นี้จากลาไปแล้วไปก่อนพบกันใหม่คลิป อี พี หน้าสวัสดีครับ เจริญพร บ๊ายบาย